สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมนะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ วันนี้ใบเตยก็มาทำในส่วนของคลิปแรนดอมนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะ กับหัวข้อแรนดอมในวันนี้นะคะใบเตยมาในหัวข้อ พระพิฆเนศอยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณ พระพิฆเนศอยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณ ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ วันนี้ใบเตยก็มาทำคลิปประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจจะดูดวงนะคะ เพื่อนๆสามารถจองคิวได้นะคะ กับแอดมินนะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์ทั้งคิวพิมพ์และคิวโทรนะคะ ท่านไหนที่สนใจตะกรุดสนใจน้องแหวนนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรูปเพิ่มเติมได้ทั้งในเพจ แล้วก็สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อ่ารุ่นนี้ที่ใบเตยใส่อยู่ก็จะเป็นตะกรุดคู่นะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ กับหินอเมทิสนะคะ ไหมทอง น้องแมวกวัก แล้วก็จะมีจี้สีผึ้งนะคะ เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม แล้วก็ตะกรุดอันนี้ก็จะเป็นแม่ทุรคานะคะ ก็ใส่คู่แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหินไหมทองนะคะ ส่วนหินตรงนี้เป็นเอ่ออเมทิสนะคะ รุ่นนี้เนี่ยได้ทั้งจี้เสริมเมตตาเสริมเสน่ห์นะคะ แมวกวักเสริมโชคลาภนะคะ พระพิฆเนศเสริมความสำเร็จ แม่ทุรคาเสริมอำนาจบารมีนะคะ เส้นนี้หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะ เส้นที่ใบเตยใส่อยู่เนี่ยหนึ่งห้าเก้าเก้าหินเนี่ยสามารถเลือกให้เข้ากับ วันเดือนปีเกิดของเราได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ น้องแหวนนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้ที่ใส่อยู่นะคะ ก็จะมีโอมนพเก้านะคะ แล้วก็มีแหวนโอมนะคะ อันนี้เสริมความสำเร็จนะคะ อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็น ในส่วนของ ช่อมะกอกนะคะ ใครสนใจก็ไปดูรูปเพิ่มเติมได้ในเพจนะคะ ทีนี้เราจะไปฟังคำตอบไปฟังคำทำนายของเรากันนะคะว่าสิ่งที่องค์พ่อพระพิฆเนศท่านอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ คือเรื่องอะไร ก็ใครที่ศรัทธานะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศศรัทธาป้าป๋ามาฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเอานะ เช็คพลังงานภาพรวมของคุณก่อนนะคะ ตอนนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย อืม ใบแรกมาเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะขี้บ่นนิดๆ <laughs> ก็จะขี้บ่นนิดๆนะคะ ใช่ไหม มีใครขี้บ่นไหมคะ ไม่นะ ไม่บ่นเนาะ เจ็ดดาบ คุณกำลังแอบทำซุ่มทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ หกถ้วยนะ เออ แอบส่อง เฟซบุ๊ก แฟนเก่าหรือเปล่า <laughs> หรือ หรือ หรือยังไง หรือยังไงนะ แอบส่อง เฟซบุ๊ก ลูกหนี้หรือเปล่า หรือยังไงนะคะ อืม กำลังมีโปรเจกต์ที่เรา plan ว่าเราจะทำแล้วเราอาจจะยังไม่ได้ลงมือทำ หรืออาจจะเริ่มลงมือทำแล้วในบางท่านนะคะ บางท่านเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการนอน นอนไม่หลับสะดุ้งตื่นกลางดึกนะคะ ฝันแปลกๆนะคะ เอ่อ หลับปุ๊บฝันปั๊บ ฝันอะไรก็ไม่รู้เป็นเรื่องเป็นราว บางทีก็ไม่เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ เออ นะ บางคนปวดหัวนะคะ เป็นไมเกรน ปวดตา ปวดหัว เอ่อ มีเรื่องที่เรารู้สึกวิตกกังวลใจอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็จะบ่นนิดๆแหละนะคะ เป็นช่วงที่เราอาจจะต้องพูดเยอะ นิดนึงนะคะ พูดเยอะนิดนึง บางท่านก็ จะได้เจอกับแฟนเก่าคนรักเก่า ลูกหนี้เก่า ได้ไปสถานที่เก่าๆที่คุณเคยไปมาก่อน ขยายเจ็ด ขยายเก้าดาบนิดนึงนะ คุณมีเรื่องเครียดนะ The Tower ขึ้นมา คือเรื่องอะไรอะ่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน แล้วเรารู้สึกว่า เราตกใจหรือเปล่า เออ บางคนได้งานแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะ มีโปรเจกต์มีงานใหม่ๆเข้ามา ถ้าทำงานนั่งโต๊ะก็ อาจจะมีงานเนาะถาโถมเข้ามาแบบงงๆนะคะ อืมนะ เออ นะ บางอย่างเนี่ยมันเรารู้สึกกลัว เรารู้สึกเป็นกังวล เรารู้สึกเราคิดมากไปก่อนอะนะ จินตนาการไปก่อนแล้ว เออ มันต้องแย่แน่ๆ มันต้องออกมาไม่ดีแน่ๆ หรือเรา เรายังไม่ไว้ใจใครเท่าไหร่ช่วงเนี้ย ไว้ใจใครไม่ได้ก็ได้เนาะ ภาพมันขึ้นมาประมาณนี้นะคะ เห็นลัคนามีนกรกฎพิจิกนะคะ มิถุนตุลกุม แปดดาบคืออะไร แปดดาบคือ The Fool คุณ เหมือนคุณจะต้องไปเริ่มต้นทำบางอย่าง อืม อาศัยความเข้มแข็ง อาศัยความแข็งแกร่งเนาะ The Strength เห็นราศีสิงห์ด้วยเนาะ บางคนวิตกกังวลเรื่องเงินเรื่องหนี้สินนะคะ จะปลดหนี้ปลดสินได้ไหม เคลียร์หนี้เคลียร์สินได้หรือเปล่า เม็ดเงินจะเป็นยังไง มันจะ เติบโต มันจะพุ่งทะยานขึ้นหรือเปล่า ประมาณนี้เนาะ เออ นะ ก็มีเรื่องกังวลใจ ก็มีเรื่องเครียดอยู่นะคะ ไม่ได้ชิลเท่าไหร่ ทีนี้มาดูประเด็นของเรากันนิดนึงว่าพระพิฆเนศเนี่ยท่านอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณคะ ท่านบอกว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เป็นเรื่องของคำพิพากษา เป็นเรื่องของการชี้ขาดจากผลในสิ่งที่เราได้กระทำเอาไว้ในก่อนหน้านี้นะคะ สิ้นสุดการรอคอยเนาะ อืม การงานเนี่ยจะเกิดชัยชนะนะ แต่เราต้องเข้มแข็ง อย่าอ่อนแอ อย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ <laughs> อะไรคือแพ้ <laughs> อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอนะ ลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาแล้วก็เดินต่อไปนะคะ อืม สังเกตการณ์นะคะ สังเกตการณ์ ท่านบอกว่า บางอย่างบางเรื่องบางเหตุการณ์ที่ มันทำให้คุณเสียความเป็นตัวของตัวเอง หรือ ถ้าเรารู้สึกว่า ตรงไหนที่เราอยู่แล้วเรา ไม่ได้รับความสำคัญหรือว่าเราดูทิศทางแล้วมันคงจะไม่เติบโตไปมากกว่านี้ คุณอาจจะต้องได้ตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่อีกครั้งนะคะ เพราะว่าไพ่แปดถ้วยเนี่ยเหมือนชายคนนี้เขาหันหลังให้กับสถานที่แห่งนี้ที่มันอาจจะไม่มีอะไรมันแห้งแล้งนะคะ เดินออกเดินทางเพื่อไปในที่ที่อุดมสมบูรณ์มากกว่าเดิม แล้วก็รูปของคนคนนี้ผู้ชายคนนี้ที่กำลังจะรักษาและปกป้องสิ่งที่เป็นของของเขาอยู่ ตัวตัวของเราเองก็เช่นกัน ถ้ามันเป็นตำแหน่งที่สำคัญ เป็นบุคคลที่เรารัก เป็นความสัมพันธ์ที่เราหวงแหน ก็จงรักษาเอาไว้ให้ดี แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มันตรงกันข้ามเนาะ ความสัมพันธ์ทำให้คุณ ชอกช้ำระกำจิตเสียอกเสียใจ โดนปักอก โดนแทงข้างหลัง หรือว่าสถานที่ทำงานที่คุณทำอยู่ดูท่าทีแล้วไม่น่าจะเติบโตก็จงหันหลัง คือมันคิดได้สองมุมเนาะ หันหลังแล้วก็เดินจากไปเนาะ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ อืม เริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้สดใสมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ คุณมีอำนาจในการตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองเนาะ ทิศทางการเงิน ทิศทางการใช้ชีวิตเนี่ย คุณสามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้คือเดวิลเนาะ อย่าคิดมาก อย่า เอ่อ คิดหมกมุ่นจนกลายเป็นว่าเราไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำอะไรเลยนะคะ คุณเก่ง คุณมีความสามารถมากพอเนาะ องค์พ่อท่านก็กำลังประทานความสำเร็จให้กับคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่นะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ทั้งในเรื่องของงาน มิติในเรื่องของการเงิน มิติในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ เนี่ยเราเป็น จักรพรรดิ เป็นราชา เป็นอัศวินยอดนักรบที่เก่งกล้าสามารถ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันไหนที่รู้สึกอ่อนแอเนาะ ถ้าอยากร้องไห้ก็ร้องออกมาเนาะ พอมันสบายใจขึ้นก็ต้องเดินต่อไปนะคะ ต้องเดินต่อไป อย่า อย่าจมอยู่กับ ความทุกข์ความเศร้าจนทำให้เราลุก ลุกต่อไปไม่ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูต่ออีกหนึ่งสำรับเนาะ อ่ะ ไปดูซิ อืม รูปของผู้หญิงผู้ชายที่ โอ้โห คู่ควรและควรคู่มากๆเลย คุณก็เช่นกันนะคะ นะ อนุญาตให้ตัวเองได้เจอรักที่ดีที่คู่ควรนะคะ อนุญาตให้ตัวของคุณเองเนี่ย ได้เจอเนื้อคู่ที่เป็นเนื้อคู่จริงๆของเราอ่ะ คนที่ศีลเสมอกับเรา คนที่เข้ามาแล้ว จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ เอาไพ่ติดออกมาสองใบอย่างนี้ โอเค การเดินทางไปต่างประเทศจะราบรื่นลงตัวนะคะ วีซ่าผ่านการเดินทางนะคะ เดินทางปลอดภัย เดินทางราบรื่น เนาะ หรือว่าคนที่อยู่ไกลๆจากคุณกำลังจะเดินทางมาเจอคุณก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็รูปคุณหมอที่กำลังจะดูแลรักษา เด็กน้อยคนนี้นะคะ แล้วก็รูปของ เอ่อการที่เราไปขอพรหน้าพระประธานหน้าพระพุทธรูปเนาะ องค์ใหญ่ๆนะคะ ก็เป็นเรื่องของการขอพรการตั้งจิตเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ชอบภาวนาอยู่แล้วนะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ อะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆเนี่ย คุณสามารถตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ เพราะสิ่งที่คุณอธิษฐานออกไปเนี่ย มันเป็นจริงได้ มันสำเร็จได้ คุณกำลังจะได้รับพรจากองค์พ่อพระพิฆเนศ ได้รับพรที่ศักดิ์สิทธิ์จากเหล่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือศรัทธานะคะ ไม่ว่าคุณจะไปบนไปไหว้ไปขอพรที่ไหน พรข้อนั้นจะสำลิดผลนะคะ คุณจะมีผู้อุปถัมภ์ที่ดีที่เข้ามาในชีวิตนะคะ รวมทั้งมีคนเข้ามา support ดูแลนะคะ ให้การช่วยเหลือ หรืออาจจะมีคนที่น่ารักนะคะ หยิบยื่นโอกาสดีๆ ให้กับตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งไหนนะคะ ที่เราตั้งใจอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะทำนะคะ สร้าง passion สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองเยอะๆนะคะ จริงๆแล้วคุณมีคุณมีไฟคุณมีความสามารถเนาะเออนะคะ ใครไม่สนใจคุณไม่เป็นไร แต่คุณต้องให้ความสนใจให้ความใส่ใจกับตัวคุณเองนะคะ แล้วก็อย่ามัวแต่โฟกัสเป้าหมายจนลืมระวังข้างหลังนะ เพราะมันมีทั้งคนที่หวังดีกับเรา และคนที่ไม่ได้หวังดีกับเรา อันนี้คือสิ่งที่องค์พ่อออกมาเตือนเนาะ ระวังข้างหลังด้วยนะคะ เรื่องบางเรื่องเนี่ย เราคิดว่าเราไว้ใจเขาได้ เราเชื่อใจเขาได้ เราให้ใจเขา แต่เขาอาจจะไม่ได้ให้ใจเรากลับมาก็ได้เนาะ จงระมัดระวังใช้เซนส์ ใช้สัญชาตญาณในการหยั่งรู้ของคุณในการ ในการที่จะเช็คนะคะ ผู้คนที่เข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นก็อวยพรนะคะ ขอให้คุณโชคดีเนาะ เนี่ยนะคะ ได้รับความรักดีๆ มีคนดีๆ หยิบยื่นโอกาสดีๆ มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ ขอให้คุณรักตัวเองมากๆนะคะ สิ่งไหนที่มันเป็นความศรัทธาอย่างแรงกล้าที่คุณอยากให้มันบังเกิดนะคะ ก็ขอให้มันบังเกิดขึ้นอย่างง่ายๆสบายๆเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ใน ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็สามารถพิมพ์รับคำทำนายดีๆได้นะคะ ด้วยการพิมพ์ สามสามสาม นะคะ ขอบคุณพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังจะได้รับนะคะ จากป้าป๋าจากองค์พ่อพระพิฆเนศเนาะ อ่า ขอบคุณ ความสำเร็จที่กำลังจะบังเกิดขึ้นกับเราเนาะ การเดินทางที่ราบรื่นลงตัวนะคะ เนื้อคู่นะคะ ที่เป็นคู่บุญ คู่สร้างคู่สมนะคะ ที่เรากำลังจะได้เจอแรงบันดาลใจนะคะ ความคิดใหม่ๆที่กำลังจะบังเกิดขึ้นกับเรา และโอกาสดีๆนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ พิมพ์ สามสามสาม รับคำทำนายดีๆในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่กับใบเตยในคลิปหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆมิติทุกๆด้านนะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะคะ มีแต่สิ่งดีๆบังเกิด มีแต่โชคดีๆบังเกิด มีแต่ความรักความเมตตาบังเกิดนะคะ สวัสดีค่ะ